สวัสดีครับ วันนี้รายการถัดไปนะครับที่ทางช่องนะครับมาแบ่งปันพระบ้านเนาะก็จะเป็นแหวนนารายณ์ตรึงไตรภพนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ อันนี้มาพร้อมซองเดิมเลยนะครับ ซองเดิมเลยครับ ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตัวแหวนนะครับ แหวนตัวนี้นะครับ สภาพนะครับ สภาพดีเลย นะครับ ตรงนี้ พิจารณาเอาได้เลยนะครับ เป็นแหวนของนะครับ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่กาหลง นะครับ ขนาด 2.0 เซน นะครับ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ เป็นแหวนนะครับ รุ่นแรก นะครับ รุ่นแรกรุ่นบูราพะ นะครับ บูรพาจารย์นะครับ ปี 49 นะครับ 2549 นะครับ ที่เห็นทั่วไปก่อน นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีการตอกเลขด้วยนะครับ มีการตอกเลขด้วย อันนี้ก็จะเป็น นะครับ เบอร์ 1484 นะครับ ใครชอบสนใจก็ทักมาได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพง หลักพันนะครับ หลักพัน นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ เหลืออยู่ นะครับ 1 วงนะครับ ตอนนี้ที่ตัวผมมีอยู่ 1 วง นะครับ เลข 1484 นะครับ 1484 เราจะเขียนว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ